สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องตัวอย่างรัฐโบราณในดินแดนไทย อาณาจักรทวารวดี อาณาจักรทวารวดีเป็นศูนย์กลางอยู่บริเวณใดของไทย นักเรียนทราบไหมคะ นั่นก็คืออยู่ภาคกลางบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง รัฐหมายถึงแว่นแคว้นบ้านเมือง ประเทศ รัฐโบราณแบ่งได้เป็นสองลักษณะ คือแคว้นเกิดจากกลุ่มเมือง รวมตัวกันอย่างหลวมๆ โดยอาศัยความสัมพันธ์ทางเครือญาติระหว่างผู้นำ อาณาจักรเกิดจากกลุ่มเมืองรวมตัวกันอย่างแน่นแฟ้น ถือว่ากษัตริย์ที่ประทับที่ราชธานีมีอำนาจเหนือผู้นำของเมืองบริวารทั้งหมด อาณาจักรทวารวดีกำเนิดขึ้นและเจริญรุ่งเรืองในดินแดนไทยในราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก อยู่บริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างได้แก่เมืองนครปฐมโบราณ เมืองอู่ทองและเมืองลพบุรี อิทธิพลของทวารวดีครอบคลุมภาคกลางของดินแดนไทย แผ่ขยายไปยังภาคอื่นๆ จนปรากฏเมืองโบราณรับวัฒนธรรมทวารวดีทุกภาคของไทย นับเป็นอาณาจักรที่รุ่งเรืองและยิ่งใหญ่มาก อันนี้เป็นแผนที่แสดงอาณาเขตอาณาจักรทวารวดี ชาวทวารวดีประกอบอาชีพทางการเกษตร และทำการค้ากับต่างประเทศโดยทางเรือ ศาสนาสำคัญได้แก่พระพุทธศาสนานิกายเถรวาท ประติมากรรมทางพระพุทธศาสนาที่ยังหลงเหลือมาถึงปัจจุบัน เช่น พระพุทธรูปหิน พระพุทธรูปสำริด ธรรมจักร และกวางหมอบสลักจากหิน ในพุทธศตวรรษที่ สิบหก อาณาจักรทวารวดีเสื่อมอำนาจลง เพราะเขมรขยายอิทธิพลเข้ามาในภาคกลางและดินแดนไทย คุณครูมีคำถาม ให้เรียนตอบคำถาม ศาสนาสำคัญของอาณาจักรทวารวดีคือศาสนาอะไร ให้นักเรียนทำลงในสมุด แล้วอย่าลืมทบทวนบทเรียน พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ